สวัสดีกันด้วยนะครับพบกันกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Minecraft นะครับ 1.7.2 เซิร์ฟเวอร์ MC อะไรไม่รู้ครับ ลืมชื่อเซิร์ฟครับเนี่ย MC เนี่ยครับ เนี่ยที่ผมต่อยอยู่โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็อยู่กับผมกับแอดมินอีกสามคนนะครับ แต่เขาไม่ได้ลงมาห้องข้างล่างครับ ห้องของ talk talk ของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ชิปมาโน โปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ เปิดใหม่ล่าสุดเลย ก็มีคนเล่นอยู่แค่นี้ครับ ก็ไปโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อื่นเล่นดูนะ ก็นี่ครับ พอคุณเข้ามาเสร็จครับ login เสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณจะเห็นป้ายพวกนี้ครับ คุณเดินไปทางไหนก็เห็นป้ายครับ ที่เขียนว่าไป spawn คุณก็กดคลิกขวาไปเลยครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็มีให้เลือกเพศนะครับ เพศชาย เพศหญิงนะครับ สามารถทับไฟล์ได้นะครับ นี่ก็แจกคุกกี้ฟรีครับ เดี๋ยวเป้งครับ โอเค โอเคนะครับ เขาก็แบน IP ใครไม่รู้ครับ แบน IP คนที่มันมีเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ดับ เซิร์ฟเวอร์ดับนะครับ ก็ นี่ครับ ก็เป็น quest นะครับ quest ตกปลา ก็เป็นตรงนี้ก็เป็น free item ตรงนี้ก็เป็น PVP Home Zone Survival นะฮะ เนี่ยก็มีแจกพวกแรกอะไรคุณก็มาดูกันเองนะครับ วันนี้ก็ protect นะครับ10คูณ10 20คูณ20 40คูณ40 50คูณ50นะครับ50คูณ50นี่50ทูนะครับ ก็ตรงนี้ขึ้นไปก็ พวก member สามารถทับไฟล์ได้นะครับ โอเคครับ ก็ขึ้นไปก็บินมาหรือเดินโหลดขึ้นมาเองก็ได้นะครับ เนี่ยก็มีเขียนว่าถ้ายิงปืนถ้ายิงกันใน spawn นะครับ โอเคครับ ก็ คลิกขวาครับนี่ครับ นี่ฮะ โอเคครับ ก็ไปต่อครับ ชื่ออ๋อตรงนี้ก็คืออะไรครับ อ้าว อ้าวตั้ม ครับ ถ้าผม game mode 0นะครับ มันก็จะปลอดภัยเรื่องการ อ้าว ถ่ายรูปอีก ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมมารอเลยนะครับ เมื่อกี้มันถ่ายรูปเองครับ ผมไม่รู้ครับ นี่ครับก็เป็น quest นะครับ ก็มี quest นะครับ ตรงนี้ quest ยังไม่ได้ทำทีนะครับ เนี่ยก็มาดูกันได้เลยนะครับ แต่บางคนพี่ เซิร์ฟเวอร์ 1.7 อ่ะ พี่เอา mod มาจากไหนครับ ก็ไปโหลดมานะ บางคนก็รู้เลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมค่อยสอนวิธีการลง mod นะครับ mod minimap mod ดูเลือด ผมตกภาษาอังกฤษครับ นะฮะ งานที่บรรทุกเลือดแบบนี้ ก็นะ แล้วก็ mod Too Many Item ครับเนี่ย Too Many Item นี้ นะแล้วก็ยังเหลืออีก mod หนึ่งนะ ใช่ไหมวะ ใช่ครับ mod อะไร เนี่ยนี่เลยครับ บางทีมันก็ค้างครับมันก็ค้างแบบนี้ครับเดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนที่มันหายไม่ต้องแล้วต้องตัดคลิปอะ โอเคครับมันก็จะทำให้ผมแหลกแบบนี้นะครับแหลกดีๆแบบนี้นี่เอง นะครับ Oh fuck Oh shit man Oh fuck Fuck you man Oh shit ทิ้ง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  ทิ้ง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 ครับทิ้งไปเรื่อยๆครับดูของใครครับทิ้งไปหมดครับ โอเคครับเราแต่พื้นที่ของเขาครับ ตอนนี้ก็คือเป็นที่แรกๆที่ นะฮะ โอเคครับนี่ครับ โอ้ครับครับแป๊บนึงครับผมตัดคลิปไปตอนที่เปลี่ยนนะ เปลี่ยน อันนี้แล้วโอเคครับกลับมากันต่อเลยนะครับก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น VIP Super VIP Game Mode นะครับเนี่ย โอเคครับ ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ครับขึ้นไปก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็เป็นฉายานะครับก็ มาดูกันได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Enchant นะครับตัว Enchant ครับไม่มี XP แจกครับให้หาเองนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ เรียกว่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นตลาดผู้เล่นนะครับ ก็รู้กันเลยแล้วนะ มาตรงนี้ อะไรตกปลาแรกเป็นปีกนะครับนี่ครับก็เป็น quest ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็มี quest อะไรไม่รู้ครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ครับขึ้นมาข้างบนนี้ครับขึ้นมาสูงสุดแล้วใช่ไหมครับเห็นป้ายนี้ไป shop ครับคลิกขวาเลยครับ โอเคครับก็ ลงแบบนี้ครับปลดล็อกครับ โอเคครับ นี่ฮะมันขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีอะไรอะ ร้านขายของในนรกนะก็ยังปิดอยู่นะตอนนี้ก็เป็น shop นะครับเป็น แต่ว่า shop ร้านขายแร่ครับเนี่ยฮะเนี่ยครับลงไปแม่งครับฟรีปุ๊บ กินอาหารแป๊บ ก็คิด นะฮะเนี่ยเอาเป็นแล้วแต่ มาขายของได้เลยนะครับ เอาขึ้นไม่ได้ นี่ก็เป็น ร้านไหนวะ ร้านรับซื้อของจากม็อบนะครับ อันนี้ก็เป็นของร้าน อะไรวะ ร้านขายของทำฟาร์มนะครับฟาร์มนะฮะพูดให้ชัดๆนะพูดให้เชอะๆนะฮะฟาร์มครับโอเคครับ กลับป้าครับผมครับข้างบนมันไม่มีหรอกครับ สปาไปอยู่นี้ครับโอเคครับวิ่งไปต่อวิ่งเข้านี้ครับ โอ้ ตอนนี้น่าจะพอแล้วช่างแม่งเถอะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีมากแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อ้อนี่ฮะ เกมหมดหนึ่งเลย โอเค นะครับก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับชื่อว่าแอดมินโอ๊ตนะครับ ส่วนตรงนี้ข้างบน what the fuck shit โอเคครับไอ้เหี้ยหัวนี้ไม่เกี่ยวครับโอเคครับนี่ครับก็เป็น หัวเราแอดมินนะครับแอดมินสยองครับเนี่ยแอดมินคนนี้ทำนะก็เนี่ย หัวนะครับโอเคแป๊บนึงนะครับผมขอตัดคลิปไปแป๊บนึงนะ โอเคครับผมมาต่อเลยนะครับเมื่อกี้คนนี้เข้าห้องใน talk talk นะครับ โอเคครับ นี่ฮะแอดมินมีอยู่4คนนะครับ ไม่ใช่แอดมินมีอยู่4คนสิเป็นเบือเลยครับ ดูดิครับนับดูเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คนครับOP 11เหรอOP 11คนนะครับดูคิดดูเองครับเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ แอดมินแม่งเยอะเหี้ยๆเลยครับนะครับโอเค คนนี้ชื่ออะไรครับอ่ะ หัวมึงไปแล้วครับหัวคนมึงอะ <laughs> ทุกเลยโอเคครับเดี๋ยวจะแนะนำแต่ละคนเลยนะครับคนนี้ชื่ออะไรครับหัวชมพูนี้ครับชื่ออะไรครับพิมพ์บอกเลยครับเขาพอดีเขาไม่เขาไม่มีเปล่าไม่รู้ คนนี้ชื่ออะไรครับคนแรกครับหัวชมพูครับชื่ออะไรครับ พิมพ์บอกเลยครับพิมพ์บอกชื่อสิมึงเชี่ยมึงพิมพ์ไทยไม่ได้หรอ อยู่ในป้ายครับเขาชื่ออะไรครับ ชื่อนัทครับชื่อนัทครับคนที่สองครับชื่ออะไรครับ คนที่สองครับชื่ออะไรครับชื่อโอใช่ไหมครับ คุณมึงไม่ต้องเขียนอะไรเหี้ย นะฮะคนที่สามครับคนที่สามชื่ออะไรครับ คนที่สามชื่ออะไรครับคนที่สามชื่ออะไรครับมึงติดป้ายครับ ไม่รู้จักครับ คนที่สามชื่ออะไรครับ กูลืมชื่อเลยครับ ฟิก นัดฟิกนะครับส่วนคนที่สี่ครับใครครับ <laughs> คนที่สี่ใครวะ คนที่สี่ครับดูดีครับหน้าตาเหมือนผมไหมครับ ครูมึงครับ ดู โอเคครับ โอเคไม่มีอะไรมากแล้วนะก็ขอจบคลิป ที่จริงยังมีแอดที่อยากให้แนะนำอีกเยอะแยะเลยนะครับนั่นครับก็เป็นแอดครับตอนนี้ก็เป็นแอดคนหนึ่งนะครับโคตรเกลียดมียกมือทำพ่อเลยครับ โอเคครับก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายหน้ากล้องหน่อยครับ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน้ากล้องหน่อย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยเหี้ยสัสเชี่ยบ๊ายบายกูหน่อยดิกู สัส โอเคไม่ต้องบ๊ายบายก็ได้ครับ ใครชอบกดไลค์นะครับใครชอบมากๆกด Subscribe นะครับโอเคครับก็ขอนี้ก็ บ๊ายบายยู